ขึ้นเพลงได้เลยครับ
อ้าว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิเขาจะคุยแล้วตอนนี้เขาจะคุยแล้ว
ครับก็
มันมีเหตุผลมากที่คุณบอกมายังเลยเหรอ
เพลงนี้เพลงเมื่อกี้เพลงที่ร้องไปเมื่อสักประเดี๋ยวนี้เป็นเพลงที่พี่โรเบิร์ตเคยไปร้อง เอ่อร่วมกันในรายการนะครับพอมอบเพลงเมื่อกี้ให้พี่โรเบิร์ตความรัก ฟังเพลงต่อไปก่อนนะครับ
ครับครับอ่ะฮะ เอาเลยนะ
ครับ
ครับมา
ก็พี่โรเบิร์ตก็อย่างที่รู้ๆกันแล้วครับเป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เป็นผู้ที่ ให้เกียรติ ตั้งแต่เด็กยันอายุมากกว่าคือเป็น ไม่ถือ
ไม่ถือเนื้อถือตัว
ครับ แล้วก็ ความรักที่เราให้มีพี่โรเบิร์ตความรักที่เรามีให้พี่โรเบิร์ต ทุกคนก็คงจะเปี่ยมล้นแล้วครับเพราะฉะนั้น วันนี้พี่โรเบิร์ตไม่อยู่เราก็มอบความรักให้กับพี่โรเบิร์ตเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ส่วนเราที่ยังอยู่กันอยู่ก็ มอบความรักซึ่งกันและกันให้มากเท่า และก็ให้คงทนคงเดิมอย่างนี้ตลอดไปกันนะครับ
โอ้โห ก็พูดมีความหมายได้เหมือนกันนะเราเนาะ
ท่องมา
เป็นไงนะฮะเขามีลูกหยอดมีลูกอะไรนะฮะเออนี่เริ่มจะเป็นตลกเต็มตัวนะเราเนี่ยนะ
ก็อยากให้ทุกคน
ฟังครับซึ้งแน่ๆ
มีความรัก ที่บริสุทธิ์แล้วก็มีความรักที่ ที่ออกกันจากใจออกจากมาออกมาจากใจ ให้ใคร ใครก็ได้ที่ เราจะให้ความรักเขาก็ขอให้
ครับ
ให้ด้วยหัวใจ
ครับผมผมก็ฟังเขาอยู่พักใหญ่เหมือนกัน
ครับ
เขา จากใจเขาแหละ
ครับ
ความคิดเขา
เหมือน
มาเยอะแล้วแต่ว่าเขา บางทีมันคิดเยอะไปพูดออกมาไม่ทัน
ครับ
แต่เราเข้าใจพี่เบิร์ดก็เข้าใจด้วย
เข้าใจไม่เขา
นะครับพี่ดาวเขาก็เป็นคนจิตใจดีมีน้ำใจ นะครับไปช่วยงานตลอดเลยขอโทษนะอันนี้ต้องประทานอภัยต้องบอกนะฮะพี่ดาวอิสลามนะ
เยี่ยม เอาเหรอ
แต่ว่ามีงานอะไรพวกนี้เขาเข้าวัดมาช่วยได้
อ๋ออัลเลาะห์คุ้มครอง
นี่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจคุณดาวขำบิน
ครับ ก็ไอ้โจอี้ก็อิสลามนะให้มาคุยกันหน่อยไหมโจอี้
นะฮะเราไม่มีอะไรมอบให้จริงวันนี้พี่ดาวมาแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวพี่โทรแล้วยัง
เฮ้ยนั่นก๋วยเตี๋ยวหมู
เอาเหรอ
อิสลามกินไม่ได้
พี่ขอโทษ
มีข้าวขาหมูก็พอได้อยู่
โอ้โห เลี้ยงแต่ละอย่างไอ้ดาวกินไม่ได้สักอย่าง
เอ้ยไอ้ไอ้โจอี้มึงมาคุยกับดาวขมิ้นหน่อยว่ากูงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าวเพื่อนสนิทเขาโจอี้
เออมามามา
น้องชายอีกท่านหนึ่งแล้วก็น้องรักของพี่เบิร์ดอีกท่านหนึ่งโอ้ยเซนบาตเรเชงบากรุบเซนบาบริเซนบาปเลกันเซนเบกันเลย
เออเออ
โอ้กัสนี่แต่แค่ไหนนี่แต่คำสิเนี่ยคำนี้คำกุรุแต่พี่เบิร์ดสายขวานขนาดก็คำกุรุกุรุเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยคำสิวัน
โอเคปกติ
โอ้
กุบกระดมวาตา
and there's an akara kana <laughs> no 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 ขนาดก็คำเดียกับเบเดกันนี่กันนะ
กุดิสโป
เออชีวิตเอ้ย
ชัดชีวิตเอ้ยเนี่ย
ไม่เขาพอจะแปลได้ไหมคุณเพื่อนเขา my friend เขาพูดอะไรคุณแปลได้ไหม
The boy and the boy
บอยเพื่อนกัน
What?
The boy the boy boy the boy
The boy my friend
Yeah, my friend.
โอเคโอเคเอาคุณพูดแล้วให้คุณดาวแปลแล้วกันวันนี้
Yeah. Atau ni dah kana kama gaskiya sanu dari mata ni kana sani wa.
เขา
วันนี้ถึงจะฝนตกมากมายขนาดไหน
เฮ้ย
แต่ก็ไม่สามารถทำให้ฝนนั้นหยุดได้ เหมือนกับจิตใจของคนเราไม่สามารถที่จะหยุดที่จะมีความรักให้
โอ้โห
กันได้แม้ว่าใจอาจจะพังหรือว่าจะโทรมไปใน
หนุ่ย
เฮ้ยเขากำลังแปลอยู่เออ
แบบแบบ ไม่ ไมโคร
มันมันยาวกว่าที่มันพูด
เชิญครับเชิญภาษาเขาภาษาไทยมันต้องแปลยาวกว่าสิไอ้โจอี้ขยับมา
อ๋อ มือมือโอ้โหยกไปทั้งใจเลย
โอ้โห เดี๋ยวตกเฟรมเฮ้ย what what is it
เฮ้ย พี่ พี่พี่มืออยู่นี่
แล้วนี่อะไร
นี่อนาคอนดาครับ
โอ้
ดาวดาวคำนี้มายืนใกล้ๆโรเบิร์ตโอ้โห
ใหญ่โต
ไม่ได้เอามาเหรอ
เปิดกระเรงกันแล้วมันกำหนด
ไม่ต้องพูด
ของเขา
มันพูดธรรมดา โจอี้จะร้องบ่าววีสักเพลงไหม
อ่าแล้วแต่ครับคน
คุณดาว
จะให้ลองเหรอครับ
featuring กันเลย
featuring ไปเลย
แล้วแต่
ไม่น่าเชื่อนะโจอี้อยู่กาหน้าแต่ร้องเพลงเขาเป็น
ครับ
my friend กัน
ครับเป็นเพื่อน
ครับ
กับบ่าววีเพลงอะไรนะที่โจ
กันครับ
ผมไปบ้านผมไปเข้าบ้านผมไปบ้านเข้ามาสองอาทิตย์
อี้ชอบ ฮะ
เป็นไงไปบ้านสองอาทิตย์
เอ่องานบุญ
งานบุญเขาอ๋ออิสระ
ที่ไหนฮะ
กาหน้าผมไป
นุ้ย
แม่เดี๋ยวสิรอที่มึงต้องรอแขกกลับเหลือสองโต๊ะก่อนแล้วค่อยร้องเอาสามโต๊ะ
พี่พี่น้อยครับ
ฮะ
ผม ถามอะไรนิดได้ไหม
ถามได้เลย
เด็กก็ตบเลยพี่
รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กๆเออ
วันดีคืนดีมันก็ตบพี่ เออสลับก็ตลกก็ไม่ถือหรอกนะยุ่งนะนะไม่มีอะไรนะสบายเพื่อนกัน
โอ้โหโดนแล้วนุ้ยโดนแล้ว
นี่ไงไอสัตว์ไม่น่าชงมาเลยเฮีย เสียบุคลิกหมดเลยเนี่ย
บุคลิก
จะจะถอยไปข้างหลังทำไมอ่ะ
อ่ะโจอี้ร้องสักเพลงของบาวีจัดไปคู่กับพี่ดาวขำมินต่อจากนั้นก็พูดกับน้อง